สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะครับ บริการแปลภาษาที่มีคุณภาพจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่แปลคำต่อคำแล้วจบ
ใช่ค่ะ มันต้องสื่อสารข้ามวัฒนธรรมให้ได้ด้วย
ครับผม เรามีข้อมูลจากผู้ให้บริการ Pawano Translation ที่น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าอะไรทำให้การแปลมัน work จริง ๆ เอาละครับเริ่มเลย จุดแรกที่แบบว่าสะดุดตามากคือ เขาให้บริการแปลได้เยอะมาก มากกว่า แปด ภาษาเลยนะ มีทั้งอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ภาษาเพื่อนบ้านเราพม่า กัมพูชา ลาว เวียดนาม อันนี้คือครอบคลุมตลาดเอเชียเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือการรวมหลาย ๆ ภาษาไว้ที่เดียวนี่ จากข้อมูลเขาบอกว่ามันช่วยธุรกิจได้เยอะมาก ลองคิดดูนะคะ ถ้าต้องไปหาคนแปลทีละภาษา มันจะอ่าวุ่นวายแค่ไหน อันนี้มีที่เดียวจบก็ประหยัดทั้งเวลาทรัพยากรทำให้การขยายธุรกิจมันง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
เออ จริงด้วยครับ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือเรื่องการรับรองคำแปล เขามีบริการประทับตรารับรองด้วย อันนี้มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ โดยเฉพาะพวกเอกสารราชการเอกสารกฎหมาย
การรับรองคำแปลหรือที่เรียกว่า Certified Translation เนี่ยนะคะ มันเหมือนเป็นการยืนยันเลยว่าเอกสารที่แปลออกมา ถูกต้องแม่นยำเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆทำให้ลดปัญหาความยุ่งยากไปได้เยอะเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องวีซ่าหรือสัญญา คือมันต้องการความน่าเชื่อถือสูงมากๆ
ครับ เข้าใจเลย แล้วเรื่องความแม่นยำนี่สิครับ ในข้อมูลบอกว่าเขาเน้นมาก มันต่างจากแค่ตรวจคำผิดทั่วไปยังไงครับ
อืม มันไม่ใช่แค่ดูว่าสะกดถูกไหมนะคะ แต่เป็นการตรวจสอบแบบหลายชั้นมากๆ ดูทั้งความถูกต้องของเนื้อหา ข้อมูลครบไหม ตรงกับต้นฉบับหรือเปล่า คืออาจจะมีทั้งนักแปล บรรณาธิการ หรือบางทีก็มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาช่วยดูอีกที เพราะว่าเอกสารสำคัญสำคัญอย่างสัญญานี่ พลาดนิดเดียวความหมายเปลี่ยนอาจจะเสียหายกันเยอะเลยนะคะ
โหละเอียดจริง ๆ ครับ
ค่ะ กระบวนการแบบนี้เลยสำคัญมาก เป็นการการันตีคุณภาพจริง ๆ
แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากแปลให้ถูกแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องการให้เอ่อเจ้าของภาษามาช่วยตรวจด้วย อันนี้มันช่วยให้งานดีขึ้นยังไงครับ ไม่ใช่แค่เรื่องไวยากรณ์อย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ไวยากรณ์ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือ feeling ของภาษาด้วย เจ้าของภาษาเขาจะช่วยเกลาให้สำนวนมันแบบว่าเป็นธรรมชาติอ่านแล้วลื่นไหล แล้วก็เข้ากับวัฒนธรรมของคนอ่านจริง ๆ ค่ะทำให้เนื้อหามันไม่ใช่แค่ถูก แต่ว่ามันโดนใจมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องสื่อสารกับลูกค้า หรือพวกเอกสารการตลาดนี่สำคัญมากค่ะ
อ่าเข้าใจแล้วครับทำให้มันเนียนขึ้น เข้าถึงใจคนอ่านมากขึ้น อีกเรื่องที่ยุคนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือความปลอดภัยข้อมูล ข้อมูลระบุว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ รักษาความลับลูกค้าสุด
แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย โดยเฉพาะเอกสารธุรกิจหรือข้อมูลส่วนตัว ถ้าข้อมูลลูกค้ารั่วไหลนี่เอ่อเรื่องใหญ่เลยนะคะ การมีนโยบายมีมาตรการที่รัดกุมมันช่วยสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้เยอะมากๆค่ะ
ๆ ครับผม สำคัญจริง ๆ ครับเรื่องนี้ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายแต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องทีมงาน เขาบอกว่าคัดนักแปลมืออาชีพที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน แล้วก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมด้วย
ใช่ค่ะ คุณภาพของคนแปลนี่แหละ คือหัวใจเลย นักแปลที่เก่งภาษาอย่างเดียว อาจจะไม่พอ ต้องมีความรู้ในเรื่องที่แปลด้วย เช่น กฎหมาย การแพทย์ เทคนิคต่างๆ แล้วก็ต้องเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมทั้งของต้นทางแล้วก็ปลายทาง ถึงจะถ่ายทอดความหมายที่ซับซ้อนออกมาได้ แบบว่า ถูกต้องครบถ้วนสื่อสารได้ตรงจุดจริง ๆ ค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้งานแปลมันมีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมายได้
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ การเลือกบริการแปลภาษาที่ดีเนี่ย มันต้องดูหลายอย่างเลย ไม่ใช่แค่ว่าแปลได้กี่ภาษา แต่ต้องดูเรื่องความแม่นยำที่มีกระบวนการตรวจสอบชัดเจน การรับรองที่เป็นมาตรฐาน การใช้เจ้าของภาษาช่วยกล่าว การรักษาความลับ แล้วก็แน่นอนทีมงานต้องเก่งจริง
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วพอมองว่าโลกเราทุกวันนี้มันเชื่อมกันหมด การสื่อสารข้ามภาษา ข้ามวัฒนธรรมมันสำคัญขึ้นเรื่อยๆ บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องคิดต่อไม่ใช่แค่ว่าเราต้องการการแปลไหม แต่คือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าการแปลนั้นๆเนี่ยมันสามารถรักษาเจตนาที่แท้จริง รวมถึงผลกระทบที่เราอยากให้เกิดไว้ได้ครบถ้วน เวลาที่มันข้ามกำแพงภาษาและวัฒนธรรมไปแล้ว ก็น่าคิดนะคะว่าเราจะมั่นใจในจุดนี้ได้ยังไง